สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะลูก วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ คุณครูจะสอนเรื่องคำควบกล้ำนะลูก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะคำควบกล้ำเป็นยังไง ก่อนที่เราจะเรียนคำควบกล้ำนะคะ คุณครูจะมีเกมมาให้นักเรียนเล่นนะลูก เป็นเกมพาหมีน้อยไปหาแม่ โดยเลือกเดินผ่านคำควบกล้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเดากันดูนะลูกว่าคำไหนนะเป็นคำควบกล้ำนะคะ พี่หมีก็จะเดินผ่านสัตว์ตัวแรกเลยลูก ก็คือ คอวออาควา ควายอ ควายลูก ใช่ไหมนะเราลองมาดูนะคะ สมมุติว่าใช่นะคะครูก็จะกดไปที่ควายนะคะ ถ้าขึ้นเป็นสีเขียวแสดงว่าคำนั้นน่ะคือคำควบกล้ำนะลูก แสดงว่าควายตัวนี้เป็นคำควบกล้ำแน่เลย เพราะว่าคุณครูกดแล้ว มันเป็นสีเขียวนะลูกนะ ต่อไปคำที่สองลองมากดคำว่ากล่องสิใช่ไหม สีเขียวอีกแล้วนะคะ แสดงว่าถูกต้องนะคะ ต่อไปลองมากดคำว่าหวีสิใช่ไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันขึ้นสีแดงนะคะ แสดงว่าใช่ไหม ไม่ใช่นะคะจมูก สีแดงก็แสดงว่าไม่ใช่เหมือนกันนะลูก กลับกันขึ้นไปข้างบนไหมคำว่าขวานนะคะ สีเขียวแสดงว่าใช่คำว่าถนนไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเป็นสีแดงนะคะ ต่อไปคำว่าปลา กรอบจะเป็นสีเขียวนะคะ แสดงว่าใช่ ต่อไปคำว่าตลาด กรอบเป็นสีแดงนะคะ แสดงว่าไม่ใช่นะคะ ต่อไปคำว่าสมอ กรอบเป็นสีแดงก็คือไม่ใช่นะลูก ต่อไปคำว่าองุ่นนะคะ กรอบเป็นสีแดงอีกแล้ว ก็แสดงว่าไม่ใช่เหมือนกันนะคะ ต่อไปคำว่าสร้อยนะคะ ใส่สร้อยที่เราใส่เนี่ยนะคะสร้อยขึ้นด้วยกรอบสีเขียว แสดงว่าใช่นะคะ ต่อไปคำว่าครุย กรอบเป็นสีเขียวอีกแล้วลูก แสดงว่าใช่เหมือนกันนะคะคำต่อไปคำว่าหม้อนะคะ กรอบเป็นสีแดง แสดงว่าคำว่าหม้อเนี่ยไม่ใช่คำควบกล้ำนะลูก ต่อไปคำว่าสนุก สนุกก็กรอบขึ้นเป็นสีแดงนะคะ แสดงว่าไม่ใช่เหมือนกันนะคะ ต่อไปคำว่าขนม กรอบเป็นสีแดงอีกแล้วแสดงว่าไม่ใช่นะคะ คำสุดท้ายคำว่าทราย กรอบเป็นสีเขียวลูกแสดงว่าใช่นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่า ทั้งหมดเนี่ยจะมีคำว่า ควาย กลอง ขวาน ปลา สร้อย ขลุยทรายนะคะ ทั้งหมดที่คุณครูอ่านไปเนี่ยเป็นคำควบกล้ำนะลูกเพราะฉะนั้นพี่หมีก็จะต้องเดินทางเนี่ยตามคำที่มีกรอบสีเขียวเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็จะถึงทางออกนะลูกนะคำควบกล้ำ นะคะคำควบกล้ำคืออะไรคำควบกล้ำก็คือ คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวประสมกับสระเดียวกันออกเสียงควบหรือกล้ำกันออกเสียงก็คือออกเสียงพร้อมกันอะพยัญชนะสองตัวข้างหน้าใช่ไหมคะผสมกับสระแต่เวลาออกเสียงเราออกเสียง พร้อมกันเลยเขาเรียกว่าควบนะคะก็คือพยัญชนะต้นสองตัวออกเสียงครั้งเดียวนะคะทีนี้มาดูพยัญชนะตัวที่สองพยัญชนะตัวที่สองก็จะมีอยู่3ตัวนะคะที่มันจะไปควบกับพยัญชนะตัวแรกนะคะ3ตัวนั้นก็คือรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนนะคะพริกเนี่ยอ่านว่ายังไง นะคะนักเรียนจะเห็นว่ามีพยัญชนะสองตัวก็คือพอพานกับรอเรือนะคะนำอยู่ข้างหน้า ประสมกับสระอี นะคะแล้วก็สะกดด้วยกอไก่ นะคะ คำนี้อ่านว่า
พริก
ต่อไปคำที่สองนะลูกเรามาดูกันนะคะคำว่าอะไรเอ่ย
กลอง
ต่อไปภาพที่สามลูก
ขวาน
ทีนี้เรามาดูกันต่อนะลูกนะคำควบกล้ำเนี่ยมันแบ่งเป็นสองชนิดชนิดแรกก็คือ คำควบกล้ำแท้นะคะคำควบกล้ำแท้ก็คือคำที่ออกเสียงพยัญชนะต้น ทั้งสองตัวพร้อมกัน กลม นะคะกลมเราจะเห็นว่ามีกอไก่ลอลิงมอม้าใช่ไหมคะเราจะออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวพร้อมกันก็คือกอไก่กับลอลิงเนี่ยเราต้องออกเสียง ครั้งเดียวพร้อมกันนะคะอ่านว่า
กลม แผล คว่ำ ของขวัญ ไม้กวาด เครื่องปรุง
ทีนี้เรามาดูวิธีอ่านสะกดคำควบกล้ำแท้นะคะว่าอ่านอย่างไรนะลูกมาดูคำแรกนะลูกนะกลอไอไกวนะคะคำแรกต่อไปคำที่สอง ครออูครูนะคะคำที่สามขออีดอควิดลูก ต่อไปคำที่สี่ ผออาผา ผาไม้โทผ้า คลออุ ครุ ครุมอคลุมนะคะ ในนี้เขาจะไม่เขียนหรอกคออุครุเขาจะเขียนว่า คลออุมอคลุมเลยก็ได้นะลูกนะ อ่านว่าผ้าคลุมนะคะ